ก็สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ ผม MickMax007 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวละครอะไร หรือว่ามารีวิว skin ฮีโร่ตัวละครอะไรนะครับ ก็สามารถมารับชมที่ช่องของผมได้นะครับ แต่ก่อนไปรับชมที่ช่องของผมนะก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจให้กับคนทำคลิปนะ ก็ไปรับชมในคลิปกันเลย โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวละครชื่อว่าคิวกอดนะครับ ก็มาเล่นในตำแหน่ง offlane นั่นเอง เจอซูเปอร์แมนซะด้วย เก็บ stack นกก่อน หวดไป มันอดไปแล้วตัวหนึ่ง แต่มันจะมาล้านนกเราหรือเปล่า ให้ตายสิ ได้นกทั้งนั้น โอเค ปล่อยมันไปกลาง มันไปกลาง ปล่อยไม่ได้ เฮ้ย กะลีป่าเหรอวะเนี่ย ลืมดูว่ะ โอ้ เอาเรื่องเว้ย ไม่ทันมอง ไม่ทันมอง โอเค เท่ากันหน่อย เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้คลิปมันนะ มันก็ไม่ได้คลิปผมตัวหนึ่งตายไปอย่างตัว โอเค หาตังไป อัพหนึ่งนำไปครับ ทุบมันเดินไว เราต้องรีบเคลียร์ ทำไมจะผลักกลับหรือไง มึงผลักไม่โดน มึงผลักไม่โดนเอาไป ปวด ไปไหนอะ เฮ้ย เล่นกันบ้างดิ อยากโดนผลักเข้าป้อมอะ ทำให้ทีดิ ไม่เล่นไหนซุปอะโห <laughs> ดูแล้ว เดี๋ยวออกไอ้นี่ดีกว่า ขวานสโลดีกว่า มันต้องอยู่เล่นกับผมหน่อยแล้วล่ะ ร้อยคลิปผมตายก็ไม่ได้อีก แม่งมาแล้ว มันไม่สู้ดิซุปอ่ะ <laughs> โอเค ริวโนฟรี ชอบอยู่แล้ว มา จะผ่าเข้าป้อมแล้วสิ อยากเจออยู่พอดี เฮ้ย เฮ้ย ทำไปเล่นไป เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน ไอ้ไม่ได้หรอก นายจะมาผลักเข้าป้อมมันไม่ได้หรอกเว้ย ซุป โอ้ คลิปไม่ตายด้วย ครบ3ตัวแจ๋วดิ ขอได้ไหมมังกรเล็กกับเพื่อน โอเค ไม่รู้มันให้เราหรือเปล่านะ แต่ก็ขอบใจ โอเค แม่ไม่หลงกลหรอกเว้ย ยังไงมันก็ต้องไปเคลียร์ตรงนู้นก่อน อ้าว มีคนหลง ตบ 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 อีกนิดเดียว มานี่ มานี่ ไอ้บู ไอ้ห่า เอ้ย ตัวนี้ก็ได้วะ ได้ สวย ปลาจักไม่โดนนะจ๊ะ ห่วงไง ห่วงคีปเล็ก ไอ้คีปป่าไง ผมต้องออกขวานว่ะ ขวานทะลงงั้นเดี๋ยวจับ ไอ้นี่ไม่อยู่ ซุปไม่อยู่ มันเราหนึ่งเลยวะ ซุปไม่มาตายไปแล้วตัวหนึ่งนะคีปอะ ซุปอยู่บนแจ๋วดิ ด้านล่างแหละ ตายด้วย เจอไหลข้าง ไหลข้างดันป้อมดีกว่า มีคนกลับมาแล้ว เฮ้ย มีคนเกิดดิไม่กลับ <laughs> ขนาดตัวละครมันยังขำอ่ะ ไปดิกระไปดิกระ เจาะเกราะมา ใจเย็นนะว่าตรงนั้นอะ เหมือนจะมีไฟกลางว่ะต้องเล่นละ ข้านี่ชอบนักอะ ไอซีซีเยอะๆอะข้าชอบ แหมไม่ติดป้อมกลางอยู่นะจะกดติแล้ว อุ๊ย ได้เรื่องดิ ก็ได้เรื่องดิ จะไปไหน เฮ้ยบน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  ด้านล่างแล้ว หาตังครับอย่าไปยืนเฉยๆเดี๋ยวตังก็ตาม นกเนึกเก็บหมด เดี๋ยวเล่นเกมเดี๋ยวรู้เลย จะไหลยันป้อมยันคนอ่ะเอาหมดบอกเลยคิวก่อนอ่ะไอไหลข้าง โอ้โหโซโล่เฉย ตัดไปครับ นี่มันยุคกาลีฟาร์มปะเนี่ยเฮ้ย เกินไปปะวะ อะไรไม่กลัวหรอกซีซีอ่ะ เจอได้เจอได้ไปบนต่อ ให้เขาไฟกันไป ออกจอกเกราะมาทารอนมา ปลาไหลชอบคุยกับคีป่า <laughs> เพื่อเป็นการหาตังค์นะฮะจะได้รวยๆ ให้มันผลักมา เจอขวานสโลรู้เรื่องอ่ะ มาดิซีซีมาดิอันตีมา เป็นตรงอันตีแล้วเปลือง ไปดันกลางกันเถอะ เละละมัง กลางต่อเลยครับ ถอนมาเลยสิ มาดิซุปคุยหน่อย ไม่คุยเว้ย ไปตัดบู ตายแล้วน่ะตายแล้วน่ะ ไอดีเกิดยาก ถอยมาก่อนถอยมาก่อน ถอยมาก่อนถอยมาก่อน ถอยก่อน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  เขาเยอะไงเมื่อกี้เนี้ย ต้องขอบคุณโอเมก้าเลยว่ะ ที่มันช่วยผมนั่นน่ะ มาตีมาแล้วพร้อมเล่น พร้อมเล่นแบบสุดๆ สวย ดันขวาดิ รออะไร เอลสูเดี๋ยวเจอกันเลย คลิปมันน้อยไง ตายเว้ย แลกกันไป คิวป้อมไปด้วยแหละผมอ่ะ โอ้ยเฮ้ยรอกันบ้างดิเฮ้ย ไม่รอให้เล่นเลยแฮะ ตบตบตบ ปิดฉากเอง คลิปไม่มาคลิปไม่มาใจเย็นใจเย็นใจเย็นคลิปล่างคลิปล่าง เรื่องป้อมไว้ใจผมเลย จริงๆมาดิให้ซีซีด้วย ตบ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  <laughs> กิลเดอร์ก็กิลเดอร์ดิครับผมกันซีซีนะครับโอเคครับก็จบกันไปสำหรับคลิปคิวกอดออฟเลนนะครับถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ